สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน สบายดีพ่อแม่สุขุสุขคนจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย สิมากินตำหอยแครงยั่วๆจ้า อยากกินมาดูแล้วพี่น้องหาซื้อยากเพราะหอยแครงอยู่ลาวบ่ค่อยมีแล้วจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยมื้อนี้ก็เลยจัดตำหอยแครงเลยจักหน่อยพี่น้องบ่ได้ไปไสยันว่าลมแห้งคักอากาศเป็นตาย้านลง ลงของลงของกะ ลมแห้งซิมกันเด้อพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนค่ะฝีมือเจพอลล่าตำเองกินเองพี่น้อง เลิศ แซ่บพี่น้อง หอยแครงน่ะมันหาซื้อยากอยู่บ้านเขาพี่น้องเอ้ยอยากกินนะก็ยากอยาก โลละสองร้อยสี่สิบบาทได้จ้านี่ซื้อมา ซื้อมาสองโล แซ่บ ซื้อมาสองโลโลสองร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง นานๆเขามาขายที่คนในบ้านเรามาขายเขาไปรับมาจากมุกดาหาร แต่ว่าแถวบ้านนั่งนะฮะซื้อยากแอมหอยแครงอ่ะ อืม ขนาดจ้ะเลิศพี่น้อง เลิศแฮง เสียดายที่มันตัวหน่อยพี่น้อง หาตัวใหญ่บ่มีดอก เพิ่นขายโลละสองร้อยสี่สิบเพิ่นไปรับมาแต่ไทยพี่น้อง มามาเพิ่นสิรับมาขายที่เพื่อจะได้กินนะ นอกจากจะเข้าไปในตัวเมืองสวรรณเขต สิมีหลาย เมืองที่ปากซองที่ไปกับอำมาลาดุๆนะครับบ่ค่อยบ่มี แซ่บพี่น้อง มามา อ่า เผ็ดจัดอร่อยจัด แซ่บ สดน้ำน้ำพี่น้อง นางสิตำใส่พริกแห้ง พริกแห้งพริกสดผสมกันแล้วกัน น้ำขามเปียก เลิศแต่วันนี้ผมมีน้ำขามเปียกใส่แต่บักนาว แซ่บพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า อากาศดีดีอยู่ลาวเลยเดี๋ยวพี่น้อง อากาศแบบว่า แต่ว่าลมมันแรงเพื่อ เลิศ ต้องใส่พริกแห้งกับ พริกสดผสมกันจังเลือดพี่น้องสมตำ มันเป็นพริกทอดแห้งดีแห้งหอม หนวดสูตรนางนางตำ แซ่บ เลิศแห้งพี่น้อง กินน้ำกัน ไม่ได้ไปพายุ น้องสะใภ้อากา น้องแตงมาเกี่ยวขับจ้าง หอยบ่ค่อยอ้วน น้องแตงมาเกี่ยวขับจ้างเพราะว่า ตอนแรกคุยกันว่าจะไปกุดมันอ่อน เปิดเขาจำมาเอิญเกี่ยวขับจ้างไปเกี่ยวขับจ้างวันละสองร้อย เกี่ยวเข่าตัวเองแล้วกับเกี่ยวขับจ้างต่อพี่น้องเอ้ย เลิศพี่น้องมา อืม เผ็ดค่ะ กินกับคะน้ากรอบๆพี่น้อง แซ่บพี่น้องมั้ย ตำเองผิดเอง เลิศ อยากกินหอยนางรมเป็นโตเด้พี่น้อง นางหมักกินหอยนะ ถ้าอยู่กรุงเทพอ่ะ นางหมักไปกินแบบว่า บุฟเฟ่สามเก้าเก้า ไปกินดู ไปกินดูที่สุดแมน มังกรซีฟู้ด สามเก้าเก้าไอ้ยูไออ่ะ พุทธาสงเคราะห์เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ไปดูแห้ง เดือนละหลายเหือ ทุกวันหยุดกันแหละ มันเลิศอยู่ดี เพราะว่า ปูมากับปูมาสดปูเนื้อสด หอยแครง แล้วนั่งไป เผ็ดนะครับ นางสมัครไปกินซีฟู้ดนางมากินปูเนื้อ คือมันที่ละ ยี่สิบ เกือบยี่สิบตัวแต่เมื่อ ข้างๆขึ้นไป ก็สิเน้นหอยหวานหอยแครงหอยนางรม แล้วก็ปูเนื้อจ้ะ ส่วนเรื่องพวกหมูพวกยังบะเตะเลยจ้ะพี่น้องน้ำมากินอาหารทะเล โอ้ยกินหอยซีฟู้ดอยู่กรุงเทพเด้ อยู่ลาวบ่ค่อยมีพี่น้อง ก็มีกับแพงเนาะอยู่ลาวบ่มีทะเล หอยแครงกับเพื่อเสียหาเจอเพื่อจะได้กิน สดน้ำยั่วพี่น้อง หอยแครงยั่วจ้ามาจ้า ครับบางคนมักกินผักก่อนไหมเนาะ อืม แซ่บ มาพี่น้องมา แซ่บผัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย สดน้ำออกไปน้ำ แซ่บพี่น้อง กินผักเยอะๆดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ บางคนมักกินผักพี่น้อง ไอ้ ขนาดผักกะเพรายังกินกับผัก เลือดแห้ง อืม ให้พี่น้องได้ซิมน้ำเด้ ร้านตำยังไงนะจ๊ะรสชาติ ดูจากน้ำส้มตำก็รู้ว่าอร่อยพี่น้องมา เสียดายต้องให้แค่มันตัวหน่อย อืมเลิศ อืม แซ่บพี่น้อง มามามา เผ็ดแท้เผ็ดว่ะ เลือดแห้ง รสชาติเปรี้ยวหวานแซ่บครับพี่น้อง น้องจะขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่นะจ้า อ่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าพี่น้องจ้ามันนี่ผมได้ไปใส่เพราะว่า ลมมันแห้งแล้วก็อากาศมันหนาว น้องสะใภ้กับไป แก้วขับจ้า น้องสายก็ลงของจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีสุขสุขคนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี